เจริญพรนักเรียนชั้นป ห้า ทุกๆคนนะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง การทำความดีนะอย่างที่ได้เรียนกันก่อนหน้านี้ว่า ละชั่ว ทำดีทำใจบริสุทธิ์สามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าโอวาทสามใช่ไหม อ่าโอวาทสามนั้น อันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องการละความชั่วมีการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ เป็นต้น พอพูดถึงเรื่องการทำความดีเราก็จะมีหลักธรรมที่คู่กันกับ เบญจศีลทั้งห้า ก็คือ เรียกว่าเบญจธรรมเบญจธรรมก็คือการทำความดี ทั้งห้าประการด้วยกัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูเนาะก็มี อ่าศีลข้อที่หนึ่งนะเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์แล้วเราก็ควรจะมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเรามีความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์เนี่ยเราก็จะสามารถรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ เมตตาแปลว่าอะไรเมตตาคือความรักความปรารถนาดี กรุณาคืออะไรคือความสงสารเห็นใจ เมตตาคืออยากให้เขามีความสุขส่วนกรุณาเนี่ยอยากให้เขาพ้นจากทุกข์ เช่นเห็นเพื่อนถูกทำร้ายไปช่วยเหลือเขานี่ว่ากรุณา หรือแบ่งปันขนมให้แก่เพื่อนนี่เรียกว่าความเมตตา เวลาเขาเดือดร้อนเวลาเขามีปัญหาไปพูดปลอบประโลมใจเขาเนี่ยทำด้วยความกรุณา แต่ถ้าพูดจาปกติพูดจาด้วยความรักความใส่ใจกับเขา ก็เรียกว่ามีความเมตตาอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเราต้องฝึกฝนเนาะ ถ้าไม่ฝึกฝนสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเนาะ ข้อที่สองอ่าคู่กับศีลข้อที่สองก็คือไม่ลักทรัพย์เนี่ยนะศีลข้อที่สองเบญจธรรมก็คือมีสัมมาอาชีวะคือมีอาชีพ สุจริต ไม่ประกอบอาชีพที่ไม่ดีค้าอาวุธค้าสิ่งเสพติด ค้าสัตว์ ค้ามนุษย์เป็นต้น เมื่อเราประกอบอาชีพสุจริตเราก็จะไม่ลักขโมย จะไม่ประพฤติผิดศีลข้อที่ สอง ประการต่อมา การสำรวมในกาม คือยินดีพอใจในคู่ครองตัวเอง ไม่ไปล่วงละเมิดคู่ครองคนอื่น ด้วยใจที่ เป็นแบบนี้ยินดีพอใจในคู่ครองตัวเองก็จะทำให้ ไม่ประพฤติผิดศีลข้อที่ สามนะ ต่อมา สัจจะความซื่อสัตย์ซื่อตรงข้อนี้นะ ซื่อสัตย์หมายความว่าไงคือพูดแต่ความจริง พูดแต่ถ้อยคำที่สุภาพอ่อนโยน พูดสิ่งที่ให้เขารักให้เขาผูกพันกันพูดสิ่งที่มีประโยชน์มีสาระ นะก็คือสามารถจะรักษาศีลข้อที่สี่ได้ ประการสุดท้ายสิ่งที่เราต้องฝึกก็คือฝึกให้มีสติสัมปชัญญะบ่อยๆเมื่อเราฝึกให้ตัวเองมีสติสัมปชัญญะบ่อยๆเราก็สามารถจะแบบประคับประคองตัวเองให้รักษาสิ่งข้อที่ห้า ซึ่งเป็นเรื่องของการไม่เสพสิ่งเสพติดทำให้ประมาทขาดสติ ถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีคุณธรรม มีเบญจธรรมห้าอย่าง สำหรับ ศีลห้านั้นเรียกว่ามนุษยธรรม คือธรรมของมนุษย์ แต่ถ้าเป็นธรรมเรียกว่ากัลยาณธรรมคือธรรมของคนดี อ่าเรียกว่ายกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย ซึ่งเราควรจะฝึกฝนเนาะถ้าเราฝึกฝนได้มากชีวิตเรามีความสุขมีความเจริญมากขึ้นโดยลำดับ ทบทวนนะสิ่งข้อที่หนึ่งปาณาติปาทาปาณาติปาตาเนี่ยคู่กับเมตตากรุณา สิ่งข้อที่สองอทินนาทานานี่นะคู่กับสัมมาอาชีวะ ประกอบอาชีพสุจริต สิ่งข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามคู่กับการยินดีพอใจในผู้ครองตนเองหรือการสำรวมในกาม สิ่งข้อที่สี่คู่กับอะไร สัจจะสิ่งข้อที่ห้าคู่กับสติสัมปชัญญะเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนเรียนรู้ถ้าเราสามารถทำอย่างนั้นได้เราก็จะมีความสุขความเจริญจะทำอะไรก็คิด อย่างมีสติทำอย่างมีสติ ชีวิตก็ก้าวหน้าต่อมาเรามาดูการบำเพ็ญบุญหรือการ ทำบุญกุศลสามประการนะฮะ ซึ่งเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสามอย่างได้แก่อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้แก่ ทานามัย สองศีลมัยสามภาวนามัย วิธีการที่เป็นกิริยาอาการแห่งการ ทำความดีนะฮะก็คือวัตถุแปลว่าเรื่องแปลว่าวิธีนะกิริยาแปลว่าการประพฤติการปฏิบัติ บุญก็คือความดีนั่นเองถ้าเรารู้จักให้รู้จักแบ่งปันผู้อื่นก็เป็นการเสียสละ เป็นบุญกุศลเป็นความดีทำให้จิตใจเราดีงามทำให้เราละกิเลสคือความโลภความตระหนี่ออกจากใจการต่อมาคือรักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามเป็นต้นก็เป็นการขัดเกลาจิตใจของเราให้ ละความโกรธ ความไม่พอใจต่างๆประการต่อมาภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาฝึกจิตใจให้สงบ พัฒนาสติปัญญาให้เกิดขึ้นโดยการเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา การฝึกฝนตนเองให้มีสติสมาธิปัญญาเหล่านี้ให้จิตใจมันยกระดับสูงขึ้นเรียกว่าเป็นการสร้างบุญ ที่อยู่ในขั้นของภาวนาซึ่งเราชาวพุทธควรจะฝึก ทำเป็นประจำ ทำบ่อยๆใส่บาตรบ่อยๆถวายสังฆทานบ่อยๆใช่ไหมรักษาศีลหรือนึกถึงศีลตัวเองเป็นประจำ กำหนดสติในการใช้ชีวิตทำอะไรก็ให้รู้ตัวเองทำอะไรก็ให้มีสติให้ใส่ใจกับสิ่งที่ทำ จดจ่อกับสิ่งที่ทำก็เป็นบุญกุศลเป็นความสุขในทั้งสิ้นถ้าเราต้องการมีความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้าต้องการให้เกิดความเจริญความก้าวหน้าเราก็ต้องฝึกฝนตนเอง ลองคิดสิครับว่า เออถ้าคนไม่ให้ทานเป็นยังไงก็กลายเป็นคนแล้งน้ำใจใช่ไหม ไม่ประสบความสำเร็จไม่มีใครเอื้อเฟื้อไม่คนไม่มีคนรักไม่มีคนใส่ใจเพราะอะไรเพราะเมื่อแล้งน้ำใจต่อคนอื่นคนอื่นก็แล้งน้ำใจต่อตัวเอง ส่วนคนที่ไม่มีศีลก็เป็นคนโหดร้ายเป็นคนมือไวเป็นคนใจเร็วเป็นคนขี้ปดเป็นคนหมดสติคนเหล่านี้ก็ไม่น่ารักไม่น่าเคารพไม่น่าเข้าใกล้ ผู้คนก็จะหลีกหนีผู้คนก็ตำหนิ ดูถูกดูแคลนได้ ประการสุดท้ายก็คือภาวนาก็เป็นคนที่ไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญานะคนที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้พัฒนาตัวเอง ก็จะกลายเป็นคนที่